ครับคักเติบสตอรี่ครับ เบิ่งจบไปแล้วครับสำหรับไปเบิ่งมา คือต้องรีวิวบอกว่าดีหนังเรื่องนี้ครับ เกี่ยวกับของเพื่อนนะฮะวันนี้มากับเป็นไงเป็นไงไหม
รับผมรับ
อะไรไอ้หมอนี่รับตอนไหนเป็นไงเบิ่งหนังเซียนหรั่ง
ม่วน
รีวิวรีวิวเบิ่ง
ม่วน
ม่วนซื่อๆเอฟ
ม่วน สนุก
ซี เอฟ ซี เสือเลยงาม
บ่ว่าแล้ว
คือบอกว่าเรื่องนี้อะสนุกครับ เต็มสิบผมให้สิบครับบ่ตัดเลย เออ กูก็ลืมแล้วว่าทางยางกลับเลยหานี่กูก็บ่เคยมาบัดนี้ม่วนครับม่วนก็มาหารับชมกันได้ครับเซียนหรั่งนะฮะวิถีชีวิตแบบมาไล่ใหญ่ๆครับนะตอนแหล่งเพื่อนรักนี่ม่วนแฮงเต็มสิบผมบ่หักเลยครับกะรีวิวมาให้เบิ่งผมบ่อยาก spoil นะครับ คุณต้องมาเบิ่งเองครับ เซียนหรั่งนะฮะฉายแล้วนะครับ วันนี้ในโรงภาพยนตร์บ่ได้โปรโมทให้เขาด้วยนี่ ผมกับ เอฟ ซี เพิ่นเนาะมักบอกว่านักแสดงเขานี่ เล่นดีทุกตัวเล่นเป็นธรรมชาติมากมากครับ ว่าสิเป็นไอ้บิวคือคำเขาว่านั่นล่ะแกเล่นเป็นบทแบบธรรมชาติแฮงคือเล่นเป็นตัวของตัวเองอะซุมเซียนเพิ่นนะครับ แล้วก็ไอ้หรั่งภูวเนศก็บริการมันนี่ก็โอเคเล่นม่วนกับจานจอบเนาะครับม่วนแฮง